เพราะโอจะไล่คนที่เป็นโควิด
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ชาเขียวไข่มุกนะคะ
นี่ชา
กีบลำดวน กาแฟยายพาด
ชาเย็น
ยายพาดกาแฟเย็น
นี่กาแฟ
อันนี้ ชา
ชาไข่มุก
ไข่มุก อันนี้กีบลำดวน อันนี้โออะไร
ลาเต้
ลาเต้
กาแฟ
เอ๊ะ
อ๋ออะไร
มอคค่า
มอคค่า
เออ
มาแล้วค่ะ มานะคะ จะนั่งรออยู่นี่นะคะ ใครจะมาก็มาเลยค่ะ
จะเลี้ยงค่ะ
มาเลยค่ะ ใครมาจะเลี้ยง กรุณาโดดมาหน่อยนะ ใครจะมาจะนั่งรอ แล้วก็จะเลี้ยง เจ๊อูเลี้ยง นะคะ มานะคะ จะนั่งรออยู่นี่นะคะ
โอ้หอมดีจัง
มาเลย
ยิ่งกินตรงนี้ยิ่งหอม
กำไรอยู่ที่ไหน
เนี่ย
มาเลยนะคะ
นะคะ
ดาวอยู่ที่ไหน มาเลยนะคะ เดียนอยู่ที่ไหน
หอมหอม
เดี๋ยวดูดาว
เดียนดาว
ดมมั้ง
นะคะนภานอยู่ไหน
มันละลายในปาก
มาสิคะ เท่านี้ก่อนนะคะ อร่อยไหมกีบลำดวน
อร่อย
หอม
อร่อยหอม
หอมเหรอ
กลิ่นหอมมาก
หากินยาก
หากินยากเลย กีบลำดวนอบเหรอ
ใช่
ดูหน้าคนไลฟ์หน่อยสิคะ
พายาเอ
สิคะ
ดูหน้าคนไลฟ์หน่อย
กินสิคะ
ดูหน้าคนไลฟ์
นี่ค่ะ ชาไข่มุกค่ะ กีบลำดวนค่ะ อันนี้ขนมกีบลำดวน กีบลำดวนนะคะ กินให้ดูนะคะ บ่า